สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงนะคะมีเข้ามีออก มีอ่อนหลุดปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะเมื่อกี้แอดมินสรุปไปแล้วพี่น้องแล้วมือไปชนนะคะ แล้วคลิปก็ตัดไปนะคะต้องมา อัดคลิปอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะเก้าสามนะคะก็หลุดนะคะสามหนึ่งเด่นสามมานะคะเจาะไม่เข้านะคะเอาสามแปดนะคะส่วนนอยพิเศษสี่แปดนะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่งแปดมานะคะ ส่วนล่างนะคะแปดเก้ามานะคะมาตัวตรงมาตัวเด่นนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนนอยปกตินะคะเจ็ดแปดก็หลุดไปนะคะตัววิ่งมานะคะ ส่วนล่างแปดเจ็ดก็หลุดนะคะพี่น้องนอย วี ไอ พี นะคะสามห้านะคะก็หลุดไปนะคะแอดมินเอาสามแปดพี่น้อง สองเก้าก็หลุดนะคะเอาสองหกเงืดหลายเนาะพี่น้องจ๋า สรุปตัวเด่นเข้ามาสามคู่สามตัวนะคะพี่น้องส่วน ตัวสายวิ่งนะคะพูดผิดนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับแนวทางนะคะแอดมินเจาะได้แค่คู่เดียวนะคะวันนี้นอยพิเศษมาล่างนะคะแปดเก้ามาตรงนะคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเดือนแปด ปีหกสิบสี่นะคะ แนวทางฮานอย สี่คู่เด่นนะคะสี่คู่เด่น เน้นๆนะคะ คัดสรรพิเศษนะคะพี่น้องตัวเลขนะคะ วันนี้แอดมินก็เจาะได้ไปที่หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ สองศูนย์ เจ็ดสี่นะคะ ส่วนชุดกันของเรานะคะ ส่วนชุดกันของเราก็จะเป็น หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง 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 ห้า ห้า สี่ นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ นะคะ แล้วก็จะเป็น สอง ศูนย์ นะคะ ตัวที่แอดมินชอบแล้วก็ หนึ่ง ห้า นะคะ อ่าอย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า